เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีก เช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปสุ่มตู้สุ่ม อีโว ที่เข้ามาใหม่นะครับทุกคนเป็นเซตปราบปีศาจอะไรสักอย่างนี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะหมดสักกี่เพชรนะครับจะได้สักกี่พิมพ์เขียวจะได้แลกไหมนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนในตู้ Lucky Royale นะครับ
เอาละครับและตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาที่เว็บนูเกอร์โซนแล้วนะครับทุกคนเว็บนูเกอร์เองเว็บที่ปลอดภัยที่สุดยืนยันตัวตนแล้วแจกจริงจดบริษัทแล้วเว็บนี้ไม่มีเกลือแจกจริงวันละสิบ ไอ ดี เว็บนูเกอร์เองอันดับแรกเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับทุกคนกดมาที่เมนูนะครับทุกคนจะมีสมัครสมาชิกนะครับทุกคนเว็บนี้นะครับทุกคนสามารถสมัครด้วย user แล้วก็ใส่ password ได้แล้วก็ยังมีเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปสมัครแล้วก็เข้าสู่ระบบกันก่อนนะครับท่านผู้ชมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสักหนึ่งร้อยบาทมาดูซิว่ามันจะได้จริงไหมนะครับทุกคนอันดับแรกเดี๋ยวขอไปเติมเงินก่อนนะครับก่อนที่จะมาสุ่มนะครับทุกคนการเติมเป็นแบบ True Money ซองอั่งเปานะครับทุกคนก็แบบคัดลอกลิงก์แล้วก็นำมาเติมนะครับทุกคนมีวิธีบอกอยู่นะครับทุกคนมีวิธีสอนวิธีเติมอยู่นะครับทุกคนสำหรับใครที่ดูวิธีสอนวิธีเติมไม่รู้เรื่องทักไปถามแฟนเพจมันเลยนะครับทุกคนทักไปถามที่ Facebook แฟนเพจได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับผมตอนนี้ก็เติมมาแล้วนะครับทุกคนหนึ่งร้อยเครดิตนะครับทุกคนหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับทุกคนอ่านี่เป็นอะไรสุ่มไม่มีเกลือนี่แหละทุกคนขอไปสุ่มดูสักหน่อยสุ่ม ไอ ดี หลักแสนสุ่ม ไอ ดี rare สุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงปั๊มเพชรเอามีปั๊มเพชรอีกอ่ะสุ่มอะไรอ่ะสุ่ม ไอ ดี rare นี่แหละครับทุกคนไปสุ่มกันเลยนะครับทุกคนโอ้โหเน็ตช้านิดหน่อยเด้อ <laughs> รอโหลดก่อนรอโหลดก่อน เดี๋ยวเรามาสุ่มกันมี ไอ ดี หมวก F ไอ ดี ปืนอัพแล้วก็อะไรเนี่ย ไอ ดี หัวค้างคาว ไอ ดี อะไรอ่ะ ไอ ดี เสื้อ rare นะครับทุกคนผมอยากได้ของ rare อยู่พอดีเลยอ่ะตอนนี้มันเปิดให้ผมเล่นเหรอเขาบอกว่ามันจะเปิดให้วันละสิบ ไอ ดี นี่คือผมสุ่มได้ใช่ไหมสุ่มเลยใช่ไหม กดดูหนึ่งร้อยบาทจะได้หรือเปล่ายังไง ยังไงอย่าว่าแบบ ไอ ดี หมดอะไรนี่นะเนี่ยฮะยินดีด้วยท่านได้รับหมวก F ฮะ อันอันนี้คือแบบไม่ใช่ ไอ ดี หมดอะนะใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่าเฮ้ยทุกคนได้จริงว่ะได้ user รหัสผ่านได้ได้ mail pass มาว่ะทุกคนเนี่ยได้ mail pass แล้วก็ ไอ ดี password มาว่ะทุกคนเออเดี๋ยวลองไปเข้าให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะเข้าได้จริงไหมเว็บจะหลอกลวงจริงหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน ไอ ดี ที่ผมสุ่มได้จากเว็บนุกเกอร์โซนนะครับชื่อก็ยังเป็นนุกเกอร์โซนอยู่เลยนะครับทุกคนก็สุ่มได้จริงนะครับทุกคนใครอยากลองบ้างก็ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคน
ครับเป็นตู้สุ่ม อีโว นะครับทุกคนนี่นะครับเป็นเซตสีทองนะครับเป็นเซตที่ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีกี่เพชรต้องใช้กี่พิมพ์เขียวนะครับทุกคนเซตสีทองนะครับทุกคนก็ใช้อยู่ที่สามพิมพ์เขียวเจ็ดหิน อีโว นะครับประกอบไปด้วยเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็หน้าตานะครับทุกคนแล้วก็สีม่วงใช้สองหิน อีโว เฮ้ยสองพิมพ์เขียวห้าหิน อีโว นะครับสีฟ้าใช้เท่ากันนะครับทุกคนสองพิมพ์เขียวห้าหิน อีโว แล้วก็สีดำก็หนึ่งพิมพ์เขียวนะครับสามหิน อีโว เท่านั้นเองนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนพิมพ์เขียวหน้าตาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนสองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับทุกคนสุ่มห้าครั้งนะครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับในการสุ่มครั้งนี้นะครับไป มาเลยหรือเปล่ากดครั้งแรกตึกตึกตึกอือ ตึก ตึกโอ้โหตึกโอ้โหไม่มาเลยครับทุกคนไปกันต่อนะครับทุกคนสองร้อยเจ็ดสิบเพชรไป กดข้ามเฮ้ยตกกระจายหมดได้หินอีโวไปกันต่อเอาให้สุดโอ้โห เอาให้สุด เฮ้ยไม่ออกเลย สุดมาแล้วทุกคนเรียบร้อยนะครับทุกคนได้พิมพ์เขียวมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเออโอ้โหกินเพชรเหมือนกันนะเมื่อกี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะครับทุกคนสุ่มไปกี่ครั้งไม่รู้แต่ตอนนี้เหลือหกร้อยเพชรแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็พอนะครับทุกคนเปลืองเพชรทุกคนเอาชุดนี้ละกันนะครับทุกคนเป็นชุดสีดำนะครับทุกคนอ่าแลกไปเลยนะครับทุกคนสำหรับชุดตู้ อีโว ที่เข้ามาใหม่นี้สีดำก็สวยแล้วนะครับทุกคนเนี่ยโคตรเท่เลยทุกคนเปิดไปเลยนะครับทุกคนสวมใส่ไปเลยของใหม่ ของใหม่นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนโคตรเท่นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใครที่อยากจะสุ่มนะครับทุกคนก็ไปสุ่มกันได้นะครับทุกคนเมื่อกี้ผมมีงบอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะครับทุกคนตอนนี้เหลือหกร้อยเพชรนะครับทุกคนก็หมดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับทุกคนเอ้ย หนึ่งพัน เท่าไหร่สามร้อยเพชรนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ